สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ก็ มาดูปริมาณน้ำ ตอนนี้ปริมาณน้ำลดลงนิดนึง นะครับ ลดลงประมาณ 10 เซน นะครับ ปริมาณน้ำลดลง 10 เซน แต่ นะครับ ฝนตกลงมาอีกเมื่อคืนนี้ตกลงมาทั้งคืนจนถึงเช้านี่ครับ ยังไม่หยุดนะครับนี่ นะตกลงมาทั้งคืนจนถึงเช้ายังไม่หยุด นี่ครับนะ เราก็ไม่แอบส่องกระชังปลา นะที่ดักไว้ไม่ให้ปลาช่อนกระโดดออก นะปลาช่อนไม่กระโดดออกหรอกครับ แต่ว่าปลาหมอ ปลาดุกนะครับ มันจะ เขาเรียกว่า มันขึ้นนะครับ มันปีนขึ้นมา ตามที่น้ำไหล นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามุดไปไหนบ้าง ถ้าตรงไหนมีน้ำไหลนี่ปลามันจะ ดันตัวขึ้นมานะครับต้นนี้ต้นกล้วยก็อุ้ย ได้น้ำเอ้าผมยังไม่ได้ตัดต้นกล้วยนี่เลย ที่เอากล้วยไข่ออกไปแล้วยังไม่ได้ตัดต้นมันลง นะครับ นี่กล้วยน้ำว้าโอ้โห ไม่รู้กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมล่ะ FC ปีนี้ใหญ่มากเลย นี่อ่ะ อุ้ยปีที่สองแล้วนะครับ ต้นที่สองที่ได้กล้วย แล้วก็ยังแตกอีกเยอะ นะ ต้นมะละกอต้นนี้ก็ว่าจะตายทีแรกนะครับ มันแล้งน้ำตอนนั้นไม่ค่อยได้ดู นะครับ นี่กระถินก็มีต้นหนึ่งแล้วเลี้ยงไว้ก่อนเอาไว้ให้แป้งล่ำนี่ต้นกล้วยกำลังแตกยอดแทงหน่อเต็มไปหมด ต้นไผ่ก็เตรียมจะได้พุ่มแล้วนะครับเตรียมต้นไผ่ จะได้พุ่ม เย็นๆแล้ว นะให้โตอีกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยมาแต่งข้างล่าง แต่งให้มันเป็นพุ่มข้างล่างนะครับ ให้ข้างบนมันเป็นร่มเงา นี่แทงยอดขึ้นนะครับต้นไผ่ โอ้ พี่ล้อมก็ อันนี้ที่พี่ล้อมก็เตรียมแล้วนะครับ ลุยงานกัน ช่าง นะครับ โอ้ลูกฟักตัวนี้ใหญ่มากเลย FC ลูกนี้เบิ่มเลย หลายลูกนะครับเนี่ย2 3 4 4ลูก5ลูก ลูกนี้ใหญ่ด้วยนะ เพราะว่ามันได้น้ำ นะได้น้ำเลยลูกใหญ่หน่อย นี่อยู่ใต้ต้นนี้อีก2ลูกครับนี่นี่นี่ตรงนี้อีก2ลูก ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาเบี่ยงขึ้นจากดินเลนก่อนเอามาไว้บนดินแห้งๆนะครับ ก็เอาไว้เป็นตุนใส่หมูใส่กระดูกหมูก็ได้นะครับ ตุน เล่นอ่อนมะขามหวานก็แทงยอด แตกยอดอ่อนเพียบเลย นี่ต้นฝรั่ง นะครับ อุดมสมบูรณ์ ถั่วก็ออกใหม่เรื่อยๆ ถั่วเก่าก็หล่นลงไป โอ้เครือถั่วนี่มันเลื้อยถึงนี่แล้วเนี่ย ถึงขึ้นต้นฝรั่งต้องเอาออก เดี๋ยวฝรั่งจะไม่โตนะครับ เพราะว่า เครือต้นไม้มันดึง นะครับ เดี๋ยว ประมาณตอนเที่ยงนู่นแหละก็จะเข้าไปที่นาลุง นะครับ เพราะว่า ไปฉาบ นะแต่เช้านี้ก็ขอเคลียร์สวนเคลียร์อะไรก่อนนะครับ เพิ่งจะดูแป้งล่ำเสร็จ นะเพิ่งจะดูแป้งล่ำดูอะไรเสร็จดูลูกๆเสร็จนะครับนะ ต้องดูแลลูกๆให้เรียบร้อยแล้วก็ไปที่นู่น นะครับ เนี่ยเครือถั่วดูเทียบมันเลื้อยโอ้โห เลื้อยพิลึก ไม่รู้มันเลื้อยตอนไหน ให้เขาเลื้อยไปข้างนอกนะครับ จะได้เก็บง่ายๆ จะไม่ให้เลื้อยขึ้นต้นฝรั่ง นะครับ ดอกกระเจียวน้องมนก็โตละ นี่เรามีแตงด้วย FC เนี่ย <laughs> แตงหนึ่งลูกสองลูกสามลูก นะสี่ลูกห้าหกลูก แต่มันจะโตแค่ไหน นะครับ ถ้ามัน เดี๋ยวจะไป ว่างๆก็ค่อยเอาดินทรายมาลง นะครับปลูกบนดินทรายมันจะโตง่ายกว่า นะครับ ดินอันนี้มันเวลาฝนหน้าฝนมันก็ดี แต่เวลาหน้าแล้งมันนั่นเลย นะครับ เวลาหน้าแล้งมันก็จะ แก่นแก่นหน่อย โอ้เรามาดูที่พี่ล้อมหน่อย FC นี่ครับที่พี่ล้อมมีอะไรบ้าง นะครับ วันนี้ช่างก็ โอ้เขาขุดเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ตั้งเสาแล้วนะ FC ขุดตั้งเสาเทหล่อเสาหล่อ ตีนเสาเรียบร้อยแล้ว นี่ โอ้เทหล่อตีนเสาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ แนวกำแพง นะครับกำแพงกันดินเสร็จแล้วเขาก็ วันสองวันก็เตรียมงานก่อ เพราะว่าตอนนี้เขาปรับ อะไรนะ เอาตะข่ายกันหน้าดินก่อนมาเพราะว่า ดินพี่ลอมที่ถมใหม่ขอบๆมันยังไม่แน่น มันยังสไลด์อยู่ นะครับ นี่ นะครับก็ ขุดขอบๆนะครับ นะ นำทีมโดยช่างเทิดเหมือนเดิมครับ นะช่างศักดิ์ไปเที่ยวครับ
เอาลงไปกว่านี้ไม่ได้เด้อครับเดี๋ยวมันสุดรถแมคโครพอดีนะ
โอ้
สุดมือ
สุดมือโอ้สุดมือแมคโคร
แม่น
เหมือนที่เขาขุดเสาเป็นบ่ ส่วนสุดมือแมคโครต่อก็ไม่ได้นี่ เนี่ยครับจะกันไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาตะข่ายลงแล้วเขาก็จะเอาดินไปดันไว้ เนี่ยครับ แต่หน้าฝนมันจะแฉะหน่อย เนี่ยครับ นี่ขุดแล้ว นะเพราะว่า ดินยังไม่แน่นรถยังเหยียบไม่ได้ นะครับ ทุ่งนงทุ่งนาก็รับน้ำเต็มที่ โอ้สระพี่ยูโรเริ่มมีน้ำแล้ว FC นี่ สระพี่ยูโรก็มีน้ำขึ้นมาเยอะแล้ว นะครับ มีน้ำขึ้นมาเยอะ นะ
วันนั้นที่เราทำกันไว้อะที่เรายัดกันไว้ใช่ไหม
นี่ นะครับ
หนูก็ดูอ้าวมันลงอีกหนูก็เลยเอานั่นหน่อยแล้วเอาอิฐบล็อกมา
ก็ เตรียม ขุดแล้ว ขุดวาง
แล้วก็เย็น
นะครับของที่พี่ลอม
โอ้โหอีกนะ
อีกหน่อยก็ก่อกำแพงขึ้นก็เสร็จแล้ว นะก่อกำแพงขึ้นแล้วก็กันหน้าดินได้ นะ กันหน้าดินเสร็จแล้วก็จะเทพื้นอันนี้เหล็กคาน นะเหล็กคานใช้เหล็ก3เลย นะครับ เพราะว่ามันจะมี เขาปรับเสร็จเขาเทพื้นหล่อเสาเสร็จแล้วเขาจะวางคาน นะครับ วางคานแล้วก็นั่นอีกทีหนึ่งรัดหัวเสา นะครับรัดหัวเสาอีกครั้งหนึ่ง นะ โอ้ย อย่าบอกอ๋อหินนี่เขาจะเอามาเทเพราะว่ารถมันขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าดิน มันเป็นทางน้ำสไลด์ลง ทำให้ดินมันเขาเรียกว่าดินมันไม่แข็ง นะแล้วรถเขาดั้มขึ้นมาไม่ได้ก็เลยดั้มไว้ข้างหน้า นะครับ นี่ปริมาณน้ำ FC ดูครับปริมาณน้ำยัง โชติช่วงชัชวาลอยู่เลย นะครับ ส่วนเรื่องปลาก็ไม่ต้องห่วงนะครับ อีก3 ปีนี่ดูเลย นะอีก3 ปีนี่คอยดู อีก3 ปีคอยดูปลาในคลองไส้ไก่เรานะครับถือว่าแบบเยอะเยอะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย นะเพราะว่าปีนี้ก็ ทำอะไรเต็มที่ นะครับ แต่ละจุดแต่ละอันนี้เราก็ วางเสร็จโอ้ยกว่าจะ ทำอะไรเสร็จแต่ละอย่างนี่ FC เอ้ย นะครับ ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับพา FC เดินดูรอบๆบ้านก่อน นะครับ เดี๋ยวให้หมดหน้าฝนก่อนนะครับหมดหน้าฝนเราค่อยตัดหญ้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับตอนนี้ให้หญ้า เพราะว่าถ้าตัดใส่หน้าฝนเขาก็จะโต ตัดหมดแล้วครับนี่เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าลง นะครับตัดขอบๆนี่หมดแหละเดี๋ยวให้หมดหน้าฝนก่อน นะ แต่ช่วงนี้ยังตัดไม่ได้ เมื่อเช้าเห็นการไฟฟ้ามาส่งบิลไฟฟ้า ไม่อยากดูเลยช่วงนี้ นะครับไม่อยากดูบิลไฟฟ้า แต่เราก็ต้อง รับไม่รับไม่ได้ นี่ นะครับเดี๋ยวดูยอดมันก่อนเท่าไหร่ นะครับ ยอดค่าไฟโอ้ย ไม่อยากดูไม่อยากรับ โอ้พอทน FC นะครับเพื่อลูกๆนะ เพื่อลูกๆเพื่อแป้ง ถุงทองกับออมเงิน นะครับ เพื่อลูกก็ต้องเน้นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ช่วงหน้าหนาวก็จะดีหน่อยหน้าหนาวก็ไม่ต้องใช้แอร์ นะหน้าหนาวนี่เปิดหน้าต่างออกอย่างเดียวพอเย็นเจี๊ยบทิศเหนือด้วย นะครับ ปริมาณน้ำ หน้าฝนก็ น้ำยังส่งมาเรื่อยๆ แต่นี่ดีหน่อยว่าน้ำเข้ามาทางเดียว อุ้ยหนักรองเท้าบูท FC เอ้ยมันติดดิน นะครับ อาจจะเดินลากเท้าควากควากหน่อยนะครับ เพราะว่า รองเท้าบูทมันหนักดินนะครับ นะ เพราะว่ามันต้องรอให้มันดินมันยุบตัวให้หมด ให้มันแน่นแล้วก็ให้มันเป็นหินลอยขึ้นมานะครับ ต้นมะม่วงนี่แบบสมบูรณ์ อุดมสุข นะรับน้ำต้นอะโวคาโดน้องมน นะครับ เอามา5ต้นเหลืออยู่3ต้น ที่ปลูกใหม่ ต้นนั้นนะแห้งแคลนแต่ว่ายังไม่ตาย ตัวนี้ก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา ตัวนู้นก็แตกมะม่วงนี่สมบูรณ์ มะม่วงตัวนี้กำลังแตกยอดนะครับ มะม่วงตัวนี้โตช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าเขามีลูก ที่ FC บอกให้ผมตัดลูกเขาออกให้เขาเลี้ยงต้นให้โตก่อนแล้วค่อยเอาผลผลิตเขาอะนะผมลองดูแล้วนะครับนะ พอเขามีลูกตอนต้นเล็กๆเขามีลูกอยู่อะ ต้นเขาจะไม่โตเขาจะไม่แตกยอดเพราะว่าเขาจะมาเลี้ยงลูกหมดผมเลยไปเด็ดลูกเขาออก พอเด็ดลูกออกปุ๊บเขาแตกยอดเลย เนี่ยหญ้ามันท่วมต้นมะม่วงนะครับนี่ เนี่ยหญ้าท่วมแล้วเดี๋ยวต้องเป็นเครือเถาวัลย์ด้วยมันจะดึงต้นมะม่วงไม่ให้โต นะครับเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดกันเอาทำก่อนก็ได้หน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะดึงต้นมะม่วงไปมากกว่านี้นะครับมะม่วงกำลังแตกยอดด้วย นี่ นะครับก็เอาเครือเถาวัลย์ออกให้แล้ว มะม่วงตัวนี้ก็กำลังโตเลยแต่ละต้น นี่ครับ แตกยอดแตกช่ออุ้ย เห็นแล้ว ก็เหนื่อยบ้างหายเหนื่อยบ้าง นะครับ นี่น้องมนหวาน อะไรบ้างก็ไม่รู้ นะครับเห็นหวานวันนั้นน่าจะเป็นบวบ นะครับ ดินที่ถมใหม่ก็ยังไม่อยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยก็ยังมี ซับตัวอยู่นิดๆนะ นี่แตงโมอีกลูกหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้มีแตงโม แตงโม แตงโม แล้วก็แตงโม ของแป้งล่ำ นะที่เอามาจากมูลแป้งล่ำมากับฟางอ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็รอดิน ดินยังไม่มาเลย FC เอ้ย นะครับนี่แตงโมอีกลูกหนึ่งลูกใหญ่ ลูกนี้ใหญ่อยู่ ถ้าดินมานี่จะสวยเลยตรงนี้ นะครับไม่รู้เขาจะขุดตอนไหนดินฟรี นะครับ ส่วนมวลน้ำก็ยัง ลดลงแล้วล่ะเบาลงแล้วแต่ยังไม่นั่นเท่าไหร่นะ ยังส่งมาเรื่อยๆนะครับมวลน้ำยังส่งมาเรื่อยๆอยู่ นะครับปลาเปิดก็เหมือนเดิม นะรอกระโดดอย่างเดียว นะ รอที่จะกระโดดขึ้นมา บนฝั่ง นะครับเพื่อจะ ไปหาตาน้ำเพื่อจะวางไข่ กลางวันเราก็จะไม่เห็นหรอกส่วนน้อย นะกลางวันจะไม่ค่อยเห็นหรอกเห็นเฉพาะกลางคืน นะครับเห็นเฉพาะกลางคืน นะเป็นปลาดุก ปลาหมอ อย่างเงี้ยมี นะครับปลาดุกปลาหมอ แต่หลุมนี่ปลาเยอะนะครับเนี่ยหลุมที่น้ำตกลงไปหลุมเนี่ยปลาเยอะนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย นะครับ เนี่ยถ้าปลามันปีนขึ้นมาเราก็จะเห็น ส่วนมากถ้าปีนขึ้นมาก็จะอยู่ในหลุมนี้ นะครับ ถ้าเขาปีนขึ้นมาเราก็เห็นอยู่ในหลุมนี้แหละ นะครับกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ในทางนี้แหละ นะครับ แต่เขาปีนขึ้นมาไม่ถึงหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกตลอดอ่ะเขาจะปีนได้ เพราะว่ามันมีทางน้ำไหลเขาจะปีนมากับน้ำกระโดด นะครับ อันนี้ก็กล้วยตานีต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว นี่อีกสามต้นนี้กำลังนั่นเลย อันนี้แตงโมแป้งล่ำนะ FC เนี่ยแตงโมแป้งล่ำ นะครับ ส่วนกล้วยน้ำว้ากับกล้วยตานีที่เอามาปลูกใหม่ก็กำลังแทงยอด นะให้เขาแตกรากก่อนแล้วจะสวยงาม ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกระท้อนนะครับนี่ นะครับ จะโตไม่โตสักทีถมแล้วถมอีกเลยไม่โต นะ ปีนี้น่าจะโตแล้วล่ะต้นกระท้อน เนี่ยแตงโมแป้งล่ำเท่านั้นแหละ นี่ครับกล้วย นะกล้วยตานีกล้วยไข่กล้วยเหาะกล้วยน้ำว้าที่เอามา ของบ้านแม่คำใสนะช่างดำตัดให้ตอนนั้น ต้นยางนาต้นนี้สวยงามมาก มะพร้าวกำลังโต อันนี้ต้นชะอม สองต้นนะครับ ปลูกไว้พอได้กิน นะฮะ ผักริมรั้ว นะผักริมรั้วใน เศรษฐกิจพอเพียง ต้นยางนาต้นนี้ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับนี่ต้นยางนาต้นนี้ นะถ้าเขาแตกยอดก็รอดอะนะครับ ยังไม่รู้นะต้นยางนา ต้นนี้ มะพร้าวต้นนี้ขนาดอยู่บนฝั่งยังร่วงนะฮะเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวค่อยซื้อ หาต้นอื่นมาแทน นะเพราะว่ามะพร้าว จริงๆปลูกมะพร้าวเยอะๆดี นะเพราะว่ามัน หน้าแล้งมะพร้าวแพงมากนะครับ ลูกหนึ่งโอ้โห60-70 บาท นะ บางร้านนี่ขาย80เลยนะมะพร้าวเนี่ยช่วงหน้าแล้งมะพร้าวแพงมากๆนะครับ นี่ปริมาณน้ำอันนี้เป็นต้นลิ้นจี่ นะครับ ลิ้นจี่จักรพรรดิ นะแต่แรกก็ใบเขียวชอุ่มสวยมากนะครับ แมงเต่าทองมาลงนี่เกลี้ยงเลย นะครับ แก้ไม่ได้ที นะครับ จะใช้ยาเคมีก็อันตราย นะครับ อันตรายในหลายๆด้านหลายๆอย่าง ก็เลยไม่ใช้ นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ต้นสะเดานะสะเดามัน สะเดามันมีอยู่2ต้น นะครับตัวนู้นก็ใหญ่แล้วล่ะตัวนี้ยังนั่นอยู่ นะครับ ปีหน้าสมบูรณ์แล้ว นะ อันนี้น้ำก็เริ่มนั่นแล้วล่ะเริ่มมีตัวนี้ก็เยอะหน่อย ดันส่งกันมาน้ำ โอ้ มะม่วง นี่ โอเคครับ FC ก็พา FC เดินดูสวนตอนเช้าๆ นะครับ เดินดูสวนตอนเช้าๆ นะ บรรยากาศกำลังดี ฝนกำลังโปรยๆ นี่มะม่วงก็แตกช่อ โอ้โห ติดลูก น่าจะติดลูกเยอะนะต้นเนี้ย แต่มันก็หล่น เห็นไหมครับ หล่นอยู่นั่นนะ เนี่ย เพราะว่าเหมือนเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ลูกเล็กๆ น้อยๆ นี่หล่นหมดแหละนะครับ ก็รอให้เขาเจริญเติบโตนะครับ ก็ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยของแป้งร่ำมาใส่นะ ปุ๋ยแป้งร่ำมาใส่ ตัวแตกก็แตก ตัวแตกยอดก็แตกยอดนะ FC เยอะหน่อยนะครับ ไม่อยากไปจับเขาเยอะนะครับ เดี๋ยวหลอกเขาจะหล่น นี่นะ อันนี้ต้นน้อยหน่าทุเรียน น้อยหน่าทุเรียนต้นสามต้นนี่โตมากเลย เนี่ยน้อยหน่าทุเรียนนะครับ สี่ต้น มีอยู่สี่ต้นใหญ่นะ น้อยหน่าทุเรียน ยังไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงนะ น้องมนต์บอกว่าเป็นน้อยหน่าทุเรียนนะครับ นี่ต้นทุเรียนต้นนี้ที่ย้ายออกมานี่ก็แตกยอดอยู่นะ แตกยอดเพราะว่าใช้สแลมกันแดดให้ตอนเที่ยงๆ สายๆ นะ ก็แตกยอดเยอะอยู่นะ FC เนี่ยนะครับ ส่วนใบแก่ๆ หล่นหมดละ อันนี้แตกยอดใหม่ขึ้นมาละ ถือว่ารอดอยู่นะครับ รอดอยู่นะ กำลังแตกยอดใหม่ทุเรียนนะ ส่วนสองต้นนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับ ใบเป็นเขียวเข้มละ ไม่มีปัญหารอดพ้นละนะครับ โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ แป้งร่ำสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังลูก พ่อไปหามาให้อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะนะครับ กินหมดเลยเกลี้ยงเลย กระถินดูสิครับ FC กระถินกำใหญ่ๆนะ ผมหอบมานะ <coughs> แป้งร่ำซัดเกลี้ยงเลย <coughs> กระถินใบใหญ่ซัดเกลี้ยง แล้วก็มีกระเฉดบกนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าหวานนะ กินเกลี้ยงเลย กล้วยก็ใส่ให้ละนะครับ เดี๋ยวสักพักก็ออกไปหาดูกระถินอีกทีหนึ่ง ขี่รถไฟฟ้าอ้อมไปทางฝายนะครับ กระถินแถวนี้ก็มีนะครับ เอากระถินเกิดเยอะอยู่ เดี๋ยวขับรถไฟฟ้าไปดูแล้วไปเอากระถินมาให้แป้งร่ำอีกนะครับนะ น่าจะเอามาทั้งกิ่งเลยนะครับ มันจะมีใบอ่อนใบแก่น้องก็จะกินนะครับ เพราะกระถินนี่เป็นยาระบายแล้วก็เป็นยาฆ่าพยาธิด้วยนะครับ เพราะแป้งร่ำนี่ตัวโต ตัวโตเยอะแล้วก็กินเยอะมากช่วงนี้นะ โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ